โอเคนะครับ สวัสดีนะครับ ก็ สวัสดีวันวาเลนไทน์ทุกท่านนะครับ Happy Valentine Day นะครับ กลรูปนี้ผมก็คิดขึ้นมาเองนะครับ เนื่องในวันวาเลนไทน์นะครับ ก็เอากลความรักมาฝากนะครับ ผมตั้งชื่อว่าใจกลางความเจ็บปวดนะครับ แต้มนี้นะครับ ขาวเดินก่อนนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเม็ดนะครับ บางคนถามเป็นเม็ดหรือโคนนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นเม็ดนะครับ เป็นเม็ด ขาวเดินก่อนนะครับ กี่ทีจนนะครับที่ถามไว้นะครับ กี่ทีจนนะครับ มีพี่โต้งนะครับ ตอบถูกนะครับ หกทีหนีเจ็ดทีไล่นะครับ รูปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ชมนะครับหกทีหนีเจ็ดทีไล่ยังไงนะครับ ตัวแรกนะครับ ขอไข่หกนะครับ มาที่คอควายห้านะครับ ตัวแรกนะครับ ทำให้บังคับให้ขุนนะครับ เดินได้แค่ตาเดียวนะครับ เดินเข้ามาหาขุนดักขาวนะครับได้แค่ตาเดียวคือที่ชอชิงสี่นะครับ จากนั้นนะครับ ก็เดินตัวเดิมนะครับ ที่เดินมาเมื่อกี้นะครับ ตัวเดิมนะครับ คอควายห้านะครับ ลงมาที่งองูสี่นะครับ บังคับให้ขุนแดงนะครับ เดินได้ตาเดียวเหมือนกันนะครับ ดูดขุนแดงมาหาขุนขาวโดยอัตโนมัตินะครับ เข้ามาหาครับวันแห่งความรักครับขุนต้องเข้ามาหากันนะครับ คราวนี้ก็ เดินตัวเดิมมาอีกครับ ที่จอจานสามนะครับ คราวนี้บังคับให้ขุนขาให้ขุนแดงขึ้นข้างบนนะครับ ตาเดียวนะครับ ที่ยอหญิงสี่นะครับ ไม่มีตาอื่นไปนะครับ จากนั้นนะครับก็เดินเบี้ยนะครับเดินเม็ดนะครับ เดินเม็ดมานะครับ ที่ชอชิงหกนะครับ ตัวเดียวนะครับ บังคับให้ขุนแดงครับ กลับมาหาขุนขาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะหนีไปไหนไม่ได้นะครับ กลับมาซะดีๆแต้มนี้นะครับ ขยับขุนมาทีหนึ่งให้ตรงกันนะครับ ให้ใจเราตรงกันนะครับ ให้ใจเราตรงกันนะครับ แต้มนี้นะครับ มาเข้าให้ ที่ชอช้างหนึ่งนะครับ บังคับให้ขุนแดงต้องขึ้นไปข้างบนแต้มเดียวนะครับ ไม่มีแต้มอื่นเดินนะครับ ไปซะ หลังจากนั้นนะครับ ก็ตีลุกเบาๆไปหนึ่งทีนะครับ กลับมาซะจะหนีไปไหนนะครับ มาหาขุนขาวซะดีๆนะครับ มาเข้าให้ ที่ชอช้างห้านะครับตีลุกเบาๆนะครับ บังคับให้ขุนแดงต้องลงมาข้างล่างตาเดียวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไปไหนไม่ได้ก็ต้องมากลับมาหาขุนขาวนะครับ วันแห่งความรักจะหนีฉันไปไหนนะครับ หลังจากนั้นจะเป็นการลุกจนนะครับ เช็คเมทนะครับ ลุกจนนะครับ แต้มนี้นะครับ ที่ อ่าชอชิงสองนะครับลูกจนนะครับ ก็ใจกลางความเจ็บปวดนะครับไปไหนไม่ได้นะครับ แต่มีสวยงามนะครับคิดขึ้นมาเองด้วยนะครับ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะครับรูปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะแต่มีรูปคนสวยๆอะไรยังไงจะมาให้ชมอีกนะครับ ตอนนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ